เออโอ้ยเนาะ ขิมกูแห้งหายเว้ย มึนตึ๊บ ไปทางไหนวะ โอ้ยไปหลงทางเนี่ยนี่มันสิแมนบ่ทางนี้ดอกเว้ยเห็นว่าก็ได้ ขับรถวนแปดรอบแล้วหาหมองจอดบ่ได้จะไม่เป็นตาสั่งเนาะ เอามันมองนี่แล้ววะ เฮ้ย สวัสดีสวัสดีซันตาคลอส เป็นจังไดเจ้าอ่ะสบายดีบ่
มาดื้อแท้ลูกผู้ใด
ของไปประดับอยู่เฮียน โอ้อันนี้แม่หอยแนวนี้ อ่ะ สีแดงเอ๊ะสีเหลือง อันใดนักก็กันวะ เด้งดึง แตะเอา แตกเอานี่ดีกว่า ตกบ่แตก โอ้แสงสี วืบวาบวืบวาบ Made in Thailand ว้า ส่งมาไก่เนาะ มาแจ๋ว ล่องกันนะ ปักล่อง เอ้า ปักล่องมันมีสิโหไฟมันติดหรือขาดบ่ เนี่ย ไม่ไว้ใส่ว่ะ เอ้เว้ย อ๋อ <laughs> อยู่นี่แม่ลี่อยู่ตั้งไกลเว้ย ลองดูติดบ่ อ้าวหุ่งเมาหุ่งเมาโอเคโอเค ขอบใจแล้วปัก ครับ เดี๋ยวครับ ฮะ มันยัง สากกันยังวะ อึบอึบ เออโอ้ มองบ้านเกิดพระเยซูตัวนี้นะ คอกงัวคอกมา
ม่วนเนาะเล่นม่วนเนาะ
อิหยังวะ อิหยังม่วนเยอะเอาโอ้ยเนาะ
เอานี่ของซื้อได้แล้วอ๋อมาหาเล่นของเขาเนาะ
อ๋อเอาเด้อเอาเด้อเอาบุญเอาทานเด้อซันตาคลอสมาแล้วเด้อเอาเด้อโอ้ยห้อยหาแดกมึงเอ้ยโทษโทษครับโทษโทษว่ามันของปลอม
ปลอมจังไดนะของแท้นี่ละโอ้ยเจ็บแขวเลย
กินยังมันนี่กินยังมามาเนาะ ใครวะเอ้ยเอ้ย นี่ มาอีก มันนี่มันนี่นี่ โอ้ยงามเฮ้ย
ใส่
นั่นเด้
ได
นั่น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  โอ้ งามรอโอ้สวยงาม สวยงามงามรอ อยากได้ไหมบ่แม่นค่ะ เอออ๋อเอ้ย เออโอ้ยขี้กากขึ้น อยากได้ก็บ่บอกเนาะโอ้ยซ้ำนี่ มาครับบริจาคครับ คุณลุงครับผมเอาไปรับบริจาคมาให้ดีกว่าครับนะนี่ครับเดี๋ยวเรียไล่ให้ครับเรียไล่ให้ครับ มีหลาย เฮ้ย อามานี่การลักขโมยเป็นบาป มีหยังออกมาให้เมิด ทำบุญอยู่นาน ดึงออกมา อยู่ทั้งหัวอีกอ๋อเสียงอ่ะ เสียงเนาะ แน่ในปาก ในปาก โอ้ นี่ บังอาจอม คุณลุงครับคุณลุงครับ นี่ครับนี่ครับบริจาคมาแล้วครับ
โอ้โอ้หนัก แบบนี้ต้องเอาไปเมียนอยู่รถซะก่อน เดี๋ยวจักหน่อยสิกลับมาใหม่เนาะรถอยู่พุ่นคือคุมวงคุณถือไม้คอนดักเตอร์ด้วยจักหน่อยนะครับ ให้ผมมันบอก
แม่นเอาไปเก็บไม่เมียนใครถือไม้ เนี่ยเอา ไม่ยัง ฮะฮะ เอาไม่อายาสิทธิ์ที่นี่ อ้าวมวนละกู
อืม
อืม เศร้า อ้าว คือไม่เห็นน้ำอ๋อหรือเปิดเสียง
โอ้ ใคร
ฮะ เก่งเว้ยเก่งเว้ยโอ้ นำวงเก่งเป็นไห้
แม่นเก่ง <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อ โอ้คนหูผู้ดี
อ่ะ เหมือนอ่ะ ไม่ คริสต์มาสเหมือนเราไปเจ้าจังได้ไปประดับประดานี่ ต้นน้อยบ่ได้ก็เอาต้นใหญ่แล้ววะ